มาต่อกันที่วงการบันเทิงเกาหลีนะครับที่ก่อนหน้านี้วง AOA เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้
ค่ะ
มีข่าวโอ้โหหลายข่าวเลยเรื่องของการถูกแฉมีการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับล่าสุดมีหนึ่งสาวสมาชิกโดนขุดเรื่องออกมา
ค่ะ
ว่าระหว่างที่เธอเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยไปสูบบุหรี่ในห้องพัก
อืม
จนสัญญาณเตือนไฟนี่นะครับดังขึ้นมาเลยนะฮะติดตามกันครับ
โอ้โฮ
สัญญาณกันภัยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับผมเกิร์ลกรุ๊ปวง AOA จากเกาหลีใต้ก็ทัวร์ลงหนักมากเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยถัดจากประเด็นที่มินอาแฉครับว่าถูกจีมินอดีต leader บูลลี่รังแกจนเคยคิดฆ่าตัวตายแล้วครับล่าสุดเนี่ยซอยฮอนอีกดาวเด่นของวงการนี้ก็มาเจอกับข้อกล่าวหา ว่าเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่มาสร้างความเดือดร้อนระหว่างลัดฟ้ามาถ่ายแบบในไทยเมื่อปี 2016 ครับเพราะว่าเธอเนี่ยดันไปสูบบุหรี่จนควันขโมงในห้องพักของโรงแรมจนสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังเลยทำเอาแขกผู้เข้าพักรายอื่นนะฮะก็ต้องแจ้งอพยพออกจากโรงแรมกันจ้าละหวั่นเลยทีเดียวครับ
เดิมนั้นนะคะตามข่าวบอกใบ้แค่ว่าเธอคนนี้มาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกจำนวนมากเป็นคนหุ่นเป๊ะบุคลิกเป็นมิตรและมีความเป็นกันเองค่ะแต่ว่าในความเป็นจริงนะคะเธอนั้นเป็นสิงอมควันและติดผู้สบถด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงรวมทั้งมักมาสายเวลาทำงานและปฏิบัติตัวกับทีมงานอย่างไม่สุภาพค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุในตอนนั้นนะครับตัวศิลปินสาวอ้างว่าสูบเพราะไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ครับทำให้ทางทีมงานในไทยเนี่ยก็ต้องรีบขอโทษขอโพยเจ้าของสถานที่ที่เขาก็จะเตรียมแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาทางต้นสังกัดของวง AOA ก็มีการแถลงปฏิเสธว่าไอดอลสาวคนในข่าวไม่ใช่ซอยฮอนแน่นอนและทางค่ายอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานครับเพื่อจะฟ้องดำเนินคดีคนปล่อยข่าวเท็จสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้แก่ตัวศิลปินในครั้งนี้อย่างถึงที่สุด
ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนนะคะมีการตั้งคำถามค่ะว่าทำไมอยู่ๆเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วหลายปีจึงเกิดเป็นข่าวขึ้นมาค่ะซึ่งหลายคนนะคะก็มองว่าอาจเป็นเพราะว่าวง AOA นั้นล่าสุดเจอประเด็นบูลลี่รังแกกันในวงและตัวซอยอนเองก็เป็นเพื่อนซี้ของจีมินอดีต leader วงนี้ที่ยอมรับว่ามีการกลั่นแกล้งมินอานะคะอดีตสมาชิกวงจริงตามที่ถูกแฉค่ะก็เลยทำให้เรื่องฉาวของซอยอนนั้นไอดอลสาวเจ้าของหุ่นเป๊ะ LS และผิวสีน้ำผึ้งขวัญใจหนุ่มๆถูกขุดคุยขึ้นมาตามไปด้วยค่ะ